มาดูชนะมาทั้งคู่แล้วใครจะชนะต่อเอาละครับมาดูสิงห์เหนือกับทีมของเอาละครับว่าเบอร์10เริ่มสดใสครับสำหรับ40ไร่ยังไงยังไง ลูกกีฬาเยาวชนเราก็เห็นใจครับว่าโห40ไร่เขาก็มาดีพอสมควรยังไงยังไง โอ้ ตายตายตาย บางบ้านสิงห์เหนือเอาละครับสิงห์เหนือก็ต้องเชียร์กันหน่อยครับที่40ไร่ก็ต้องเชียร์เอาละครับเรียบร้อยจ้าจ้า โอ้ตายตายตาย โอ้โหเหนือพายุเข้าแต่ไม่มีฝนแล้วโอ้โห เอาไม่เข้าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง โอ้โห มีแต่ลูกเห็บตกไป3 เม็ดแล้ว โอ้โห เอาหน่อยครับสิงห์เหนือเอาหน่อยครับลุยหน่อยครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบางส้มบางมานหน่อยครับว่าวันนี้รอจากโค้ชสั่งกันชุลมุนเลยทีเดียวนะครับโค้ชสั่งกันชุลมุนเลยเอาละครับยังไงครับสิงห์เหนือไปอีกแล้วไปอีกแล้ว40ไร่สบายสบายครับวันนี้สบายสบายนะครับพายุเข้าฝั่งเหนือครับแต่ไม่มีฝนนั่นแหละ เอาละครับยังไงยังไงครับแม่เอาโหดไปอีกแล้วยังไงไม่ได้ครับเตะออกเตะจากมุมธงด้านซ้ายเข้ามานะครับของทีม40ไร่นะครับ40ไร่เอาแล้วโยนกลับมายังไง17ยังไงไม่ได้ครับหลอกไปหลอกมายังไงซัดแล้วโห โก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  4-0แชมป์เลยเป็นตัวแทนเขตประเวศหรือเปล่าไม่รู้อายุ14 12 ปีไปนะ ส่งกำลังใจหน่อยครับลูกนี้ยังไงซัดจังหวะเดียวไม่เข้าโหซัดจังหวะเดียวโอ้ยลูกนี้ไม่เข้าดูครับไม่เข้าโห ไม่รู้อะไรจะเกิดชนะได้ให้2,000โอ้ยไปอีกแล้วจ้า ไม่ได้ครับเอาแล้วสิงห์เหนือก็จะแก้ไข นะครับว่าเอาวันนี้พี่หนุ่มโอ้โหนี่เจ้าของ40ไร่ไหม โอ้ยพี่หนุ่มเอาเดินอีกแล้วครับสิงห์เหนือก็ยังสู้อยู่นะครับลงไปในสนามไม่หมดเวลาถือว่ายังไม่แพ้นะใครบอกแพ้แค่นำอยู่แค่7-8-0เองใครบอกสิงห์เหนือแพ้อ้าว9-0ไปแล้ว โอ้โหนี่คือการฝึกฝนของเขานะครับก็เปลี่ยนโกมาแล้วเผื่อจะดีขึ้นเอาละครับไปแล้วจ้าจ้าโอ้โห สวยงามทีเดียวน้องลงมาได้7-40ไร่ครับหมดเวลาการแข่งขันครับว่าขอเสียงปรบมือกับสิงห์เหนือและทั้งสองทีมด้วยนะเป็นการแข่งขันในครึ่งแรก